เอาพ่อ วันนี้จะกลับดึกไม่ใช่เหรอคะ
สงสัยงานเลิกเร็วใช่ไหมคะคุณทานอะไรมาหรือยังคะ
โมเน่ ลูกกับสกายยังคบกันดีอยู่หรือเปล่า
ก็ดีนะคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ลูกรู้ตัวไหมว่ากำลังโดนไอ้สกายมันหลอกอยู่นะ
หลอกอะไรคะ
ก็ไอ้สกายมันรับงานใน Twitter อะไรนั่นน่ะ นี่มันไปกับผู้หญิงมาตั้งไม่รู้กี่คนแล้ว
พ่อรู้มาจากไหนคะ
จากไหนก็ช่าง นี่ลูกก็รู้ใช่ไหม ทำไมคุณดูไม่ตกใจอะไรเลยล่ะ อย่าบอกนะคุณก็รู้เรื่องนี้ใช่ไหม
ฉันก็เพิ่งรู้ก่อนคุณเมื่อไม่นานนี้เองละค่ะ
แล้วทำไมไม่บอกผม
ก็ ฉันคิดอยู่ว่าจะบอกคุณยังไงดีอ่ะ
คิดอะไรเรื่องแบบนี้คุณยังต้องคิดอีกเหรอ ไปเลิกกับไอ้สกายมันเดี๋ยวนี้ซะนะ
พ่อฟังหนูก่อน สกายเขาเคยรับงานแบบนั้นจริงๆ แต่มันไม่ได้มีอะไร18บวกเกินเลยทั้งนั้น แล้วตอนนี้เขา
ไปเลิกกับมันซะ
เลิกรับงานไปแล้ว แล้วหนูก็เลิกจ้างสกายไปตั้งนานแล้ว เพราะเราชอบกันจริงๆ
อะไรนะ นี่ลูกจ้างไอ้สกายมันด้วยเหรอ
ก็ตอนนั้นหนู
นี่ไม่มีใครให้ครบแล้วหรือไง คุณอย่าบอกนะว่าคุณก็รู้เรื่องนี้เหมือนกัน
มันไม่ใช่อย่างนั้นพ่อ
ไอ้สกายมันไม่เลิกรับงานแบบนี้ง่ายๆหรอก ทำไม หรือลูกโดนมันหลอกเขาแล้ว หรือโดนมันหลอกฟันด้วยหรือเปล่า
พ่อ มองหนูเป็นคนยังไงอะก็เพราะสกายเขารับงานแบบนี้หนูเลยจ้างเขามาเป็นแฟนไง พ่อจะได้ยังอยู่กับแม่อะ
นี่คุณเลี้ยงลูกภาษาอะไรอะ แทนที่จะห้ามปราม กลับไปสนับสนุนให้มันสองคนคบกันอยู่ได้ ลูกมันถึงเด็กใจแตกคบผู้ชายไม่เลือกอยู่อย่างนี้ไง แล้วยังไปใช้เงินซื้อมาอีก
พ่อ
ใจเย็นก่อนสิคะคุณ ที่ลูกทำแบบนี้ก็เพราะว่าลูกอยากให้เราอยู่ด้วยกันนะคะ คุณฟังเจตนาลูกก่อนสิคะ แล้วอีกอย่างอ่ะ ลูกก็บอกแล้วว่าไม่มีอะไรเกินเลยเด็กสองคนนี้ก็ชอบกันจริงๆนะคะคุณเดี๋ยวเขาก็ช่วยกันแก้ปัญหาได้เองนั่นแหละ คุณต่างหากล่ะคะ ที่ไม่อยู่บ้านสอนลูกเลยอ่ะ
นี่คุณปกป้องลูกกับสกายมาขนาดนี้เหรอ ไอ้ที่ผมไม่อยู่เนี่ย เพราะผมต้องไปทำงานหาเงินมันอยู่นี่ไง ถ้ารู้ว่าผมปล่อยลูกไว้กับคุณและคุณจะใช้ลูกเป็นเครื่องมือดึงผมไว้ ผมอยู่ดูแลลูกเองดีกว่า
ฉันไม่ได้ใช้ลูกเป็นเครื่องมือนะคะคุณ แล้วอีกอย่างอ่ะคุณหาเงินคนเดียวแล้วยังไงฉันก็หา
ก็ไอ้เงินที่ผมหาให้ลูกมันใช้เนี่ย มันเอาไปซื้อผู้ชายมาไง แล้วคุณใช้ผมคิดยังไง
แล้วก่อนหน้านี้คุณเคยอยู่บ้านเป็นห่วงลูกหรือว่าอยู่กับฉันให้ลูกมันเห็นบ้างไหมล่ะ
นี่คุณพูดเหมือนที่ผ่านมาเนี่ย
โอ๊ย พ่อกับแม่เลิกทะเลาะกันสักที ฟังหนูก่อน
หยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วไปเลิกกับไอ้สกายมันเดี๋ยวนี้ซะ ถ้าไม่เลิกกับมัน พ่อจะไม่ฟังอะไรโมเน่อีก แล้วแกจะไปไหนก็ไป
ทั้งที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงงง อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทานก่อนนอน ที่หลอกว่ารักแท้ในละครคือเรื่องจริง